ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานหน้าที่เราเป็นหลักมากอะเนาะพี่ๆหลายๆคนก็ทราบดีว่าเวลาเราทำงานมีคนรอร่วมงานกับเราเป็นร้อยคนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ หรือว่ามีสิ่งอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะ รู้สึกว่าหน้าที่ของเราสำคัญมาก่อนเสมอนะครับ ซึ่งอะไรที่มันกระทบหน้าที่หรืออะไรเงี้ยเราก็จะพูดคุยกันตลอดนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็เรื่องเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นหลาย ๆ คนก็คงจะต้อง เอ่อ เหมือนมันมีข่าวออกไปหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ คนก็จะเพ่งไปที่แม่ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่งผมก็ต้องพูดตามตรงว่าตรงตรงเนี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการของตัวผมเอง ซึ่ง มันไม่มีใครมันไม่มีใครที่ต้องโทษเลยนอกจากตัวผมเองที่ผ่านมาผม เอ่อเรียกว่าใช้คำว่า balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับผมอืม
ตอนไหนหรือจุดไหนที่เรารู้สึกว่าแบบมันถึงเวลาที่แบบต้องทบทวนความสัมพันธ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนไหนล่ะ <laughs> เออมันมันบอกมันบอกไม่ได้หรอกครับว่าตอนไหนแต่ว่า ทุกอย่างเนี่ยผม ที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของความรักแล้วก็ความหวังดีที่มอบให้กันตลอดไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ครับผมแล้วก็
เรา
ครับโทษทีครับ
เราเคยหาคำตอบไหมคะว่า มันมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปรอด ก่อนที่จะตัดสินใจจบแบบนี้
มีหาคำตอบไหมคือผมเชื่อว่าบางเรื่องเนี่ยมัน มัน มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเหตุผลแล้วแหละแต่ตราบใดที่มันอยู่บนพื้นฐานของ ความรักความหวังดีความเข้าใจกันเนี่ยทุกอย่างมันเป็นเรื่องของของเวลาแล้วล่ะครับผมใช่ประมาณ
แสดงว่าที่ผ่านมาเราก็ยอมรับว่าตัวเราอาจจะ manage เวลาให้กับทางฝั่งของครอบครัวคือคุณแม่แล้วก็ทางน้องใบเฟิร์นได้ได้ไม่ดีพอมันเลยอาจจะเกิดปัญหาตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะที่นำมาสู่การที่จะต้องแบบว่าเออทบทวนความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
ตัดสินใจแบบนี้
อืมคือจริงๆต้องบอกก่อนว่า ครอบครัวผมก็เหมือนครอบครัวปกติหลายๆคนนั่นแหละเราอยู่กันสองคนมาตั้งแต่เด็กอะเนาะแม่ผมก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมากแล้วก็ เลี้ยงสู้ชีวิตมากนะครับผมอย่างที่หลายๆคนได้ติดตามอะนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อ มันมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวเป็นเรื่องปกติเหมือนครอบครัวทั่วไปตัวผมเองก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันยังยังแก้ได้บ้างแก้ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่อันเนี้ยผมจะขอไม่ลงรายละเอียดแล้วก็ขอ ขอให้มันเป็นแบบ สิ่งที่จะทำให้ไม่กระทบกับครอบครัวผมแล้วก็ต่อสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะครับผม
ในวันที่นายตัดสินใจว่าโอเค